อ่า หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลกับฐานข้อมูลนะครับ โดยใช้ MySQL นะครับ ในที่นี้เนี่ยต้องผ่านตัว หัวข้อ การเล้าการ validate มาก่อนนะครับ ซึ่งก็มีการ get star นะครับ การ get by ไอ ดี มีการ post มีการ put ก็มีการ delete นะครับ อ่าซึ่งไอ้เจ้าตัวข้อมูลที่มัน return กลับมาเนี่ย มันเป็นข้อมูล mock ถูกไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาข้อมูลที่มันอยู่ใน table นะครับ อ่ะตอนนี้ผมมีตัวอย่างอยู่ประมาณเจ็ด record นะครับ จะ return ออกมาเนี่ย ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับของข้อนี้จะเป็นการสร้าง Class การเชื่อมต่อข้อมูลก่อน หรือเรียกง่ายๆก็คือ connection นั่นแหละนะครับ เราจะ connection กับตัว database ยังไงนะครับ เราสร้างไฟล์ database dot js มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าทีนี้เราจะได้ใช้มันละนะครับ ไปที่ database dot js นะครับ ในส่วนของสคริปต์การ create นะครับ ผมแถมไปในตัวโน้ตด้วยนะครับ สคริปต์ของมันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีเจ้าตัว MySQL ก็ทำการ install ซะนะครับ แล้วก็ทำการ create database นะครับ แล้วก็ execute ตัว table นี้ลงไปนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนใช้งานก็ต้องมีการ npm install ก่อน อ่าผม cancel ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ npm install mysql save เช็คนิดนึงใน package dot json นะครับ มันมาหรือเปล่า MySQL นะครับ เวอร์ชันสองมาละ นะครับ ทีนี้ทำไง ไปที่ database dot js นะครับ ขั้นตอนแรกก็ require มันก่อนนะครับ require อ๋อ ลืมนะครับ require MySQL สร้างเป็น constructor นะครับ this connection MySQL create pool อ่า ไปทีละนิดนะครับ create pool นะครับ สร้าง pool ขึ้นมา สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมี host ถูกไหมครับ host ของผมเนี่ยเป็น local host นะครับ ก็ อ่า local host user user ของผมยกตัวอย่างเป็น root แล้วกันนะครับ password password ไอ ดี root ของผมมันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ชื่อ database นะครับ ที่จะทำการ connect database ของผมชื่อว่า test นะครับ test สุดท้ายเป็น charset นะครับ charset ผมใช้เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ กด save ทีนึง มาด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ export มันออกไปด้วยนะครับ โอเค ผมลืมสร้างเป็น Class นะครับ MySQL database ชื่อ Class ตั้งอะไรก็ได้นะครับ export class ออกไป อ่า ประมาณนี้นะครับ การสร้าง connection นะครับ อ่า สร้าง connection เสร็จแล้ว ทีนี้ก่อนที่จะทำการ ผูกเรากับตัว MySQL นะครับ ผมทำการ test log ก่อนแล้วกันนะครับ ผม test log ด้วยการ this connection query นะครับ ลอง select มาก่อนนะครับ parameter มี error มี result นะครับ ให้มันทำอะไร ให้มัน console log ออกมานะครับ console log error หรือว่า result ออกมา ผมลอง start นิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูส่วนโค้ดของ log ก่อนนะครับ ผมลอง start อ่ะ สั่ง start node อ๋อ เราลืมเรียกใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยว cancel มันก่อนก็ได้ เราต้องไปเรียกใช้มันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ component dot J S นะครับ class มัน database require อ้างถึง config database ตรง constructor นะครับ เพิ่ม parameter ให้มันอีกตัวหนึ่งเป็น db เท่ากับ database mysql database ทีนี้ตัว this นะครับ this ให้มัน connect database ให้มันเท่ากับ new db ก่อน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราทดสอบใช้ฟังก์ชัน log ตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราสั่ง start นะครับ log มันต้องแสดงข้อมูลนะครับ ผมลอง อ๋อ ยังไม่ได้เซฟนะครับ ตัวนี้เซฟก่อน ชึบ npm start อยู่ไหนเอ่ย npm start handshake error นะครับ handshake error ตัวนี้นะครับดูตรงนี้ดูตรงโค้ด handshake insecure ถ้า handshake error ตัวนี้นะครับ เครื่องใครนะครับ มี handshake error บางเครื่องจะไม่มีนะครับ บางเครื่องจะไม่ error แบบนี้นะครับ ให้ทำการ insecure อ่ะในนี้นะครับ จะมีตัวแปรหนึ่งชึบอ๋อเป็นต้องเป็น true root หนึ่งสองสามสี่ bad handshake insecure เดี๋ยวสักครู่นะครับผมดูให้ไว้นิดนึง insecure เป็น true โอ้ไม่หาย select star from p employee error result สองเจ็ด user เป็น root หนึ่งสองสามสี่ database test Disconnection MySQL create pool เนี่ยแป๊บนะครับ เหมือนจะเป็น error handshake ไม่หาย โอเค มันมีวิธีแก้สองทางนะครับ ทางแรกนะครับให้ลองตัว insecure ดูก่อนนะครับ ผมลองวิธีแรกเมื่อสักครู่มันไม่หายนะครับ insecure insecure เป็น true นะครับ ทีนี้ผมก็เลยไป search หาวิธีมามีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเปลี่ยนการ npm ของตัว MySQL นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ตัวนี้ติดไปใน source code ตัว full ด้วยนะครับ เผื่อมีกรณีที่ติด error insecure เหมือนกันนะครับ <coughs> ให้ทำการใช้งาน Git นะครับตัวนี้ซะนะครับ dependency ตัวนี้แทนนะครับ โอเค วิธีการของเมื่อสักครู่นะครับผมอ่ะ install MySQL ใหม่นะครับนำลิงก์เจ้าตัวนี้นะครับ ลิงก์ Git ตัวนี้นะครับ เอาไปแปะแทนเวอร์ชันของ MySQL นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันสองเมื่อสักครู่นะครับ แล้วทีนี้ก็ทำการ install MySQL ใหม่นะครับ npm ใหม่อ่ะทีนี้ผม npm start มันก็จะ return ข้อมูลที่อยู่ใน database นะครับออกมา เพราะว่าเราโชว์ log ในตัว database ตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อมูลใน table นะครับ อ่าข้อมูลใน table นะครับ อ่ะทีนี้พอมัน query ผ่านแล้วมัน log ผ่านแล้ว เดี๋ยวเรามาดัดแปลงเจ้าตัว database ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับไอตัว query ตัวนี้นะครับ ตอนมัน query นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรา test มันเป็นฟังก์ชัน connection query นะครับ เราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันของเราชื่อว่า query นะครับ รับค่าอะไรบ้าง อ่ะตัวนี้นะครับ query โอเคประกาศด้านนอก constructor อ่าด้านนอกตัว this connection นะครับ query ต้องการอะไร เอส คิว แอล นะครับ command เอส คิว แอล อีกตัวหนึ่งเป็น param นะครับ อ่ะ default เท่ากับ null ไว้ก่อน null นะครับ ให้มันทำอะไรนะครับ ให้มัน return new promise resolve and reject if อ๋อเนี่ยนะครับ ก่อน if จะต้องมีเรียกใช้ connection query นะครับก๊อปมาจากด้านบนก็ได้นะครับ มีตัวแปร เอส คิว แอล parameter error แล้วก็ result if ไปก่อนว่าถ้า error ให้มัน return reject กลับไป ถ้าไม่ error ก็ให้มัน resolve resolve กลับไปนะครับ โอเค ตอนนี้ฟังก์ชัน query เราเสร็จแล้วนะครับ นี้จะเป็นการสร้าง Class นะครับสำหรับการใช้ connection กับ database นะครับ แล้วก็การสร้างฟังก์ชัน query ไว้ใช้งาน เดี๋ยวการใช้งานฟังก์ชัน query เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอหัวข้อต่อไปนะครับ